สวัสดีครับผม วันนี้ก็มากินกั้งสดกันนะครับผม นี่ ยำกั้งนะครับผม มากินครั้งแรกนะครับผม อันนี้ 60 บาทนะครับ นี่ราคา 60 บาท กินเลยนะครับผม ก็กินไม่เป็นด้วยแหละ เขาบอกกินเหมือนกุ้ง ยำ น่าจะยำนะทุกคน อาจจะมากิน ขออนุญาตใช้มือเนาะ หอมมาก นี่ มากินเลย เขาบอกกินเหมือนกุ้ง แล้วก็กินยังไงอะ แกะเปลือกยังไงอะ อ๋อ นี่เหรอ แบบนี้ปะ โอ้ย กินยากอยู่นะทุกคนนี่ อร่อยอยู่นะ แต่เนื้อน้อยอะ แกะดีๆ นะ นี่ อร่อยอ่ะทุกคน อร่อย อร่อย นี่ เอาขาออก อันนี้จะเป็นนี้ มันหวานอะ อร่อยมากทุกคน ครั้งแรก ครั้งแรกเลยเนี่ยที่กินกั้งสดอ่ะ ปกติไม่เคยกินกั้งนะทุกคน อันนี้กินไม่ได้แล้ว หอมอ่ะ ใช้มือ ดู ตัวใหญ่อยู่นะ โอเคนะครับผม ไว้พบกันใหม่นะ